สุขภาพแล้วเป็นไงบ้างครับ
ทุกตัวมีภาวะขาดน้ำอย่างยาวนาน นะครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเพราะแหล่งน้ำที่เขาจะต้องกินได้เนี่ยมันไม่มีเลย นะครับอาจจะเนื่องด้วยอากาศที่ร้อนด้วย นะครับก็ทำให้ร่างกายขาดน้ำเวลาหมอเจาะเลือดเนี่ยก็จะหาเส้นเลือดยากหน่อยบางทีเลือดก็ไม่ค่อยมี นะครับในขณะเดียวกันมีอยู่ประมาณ สามถึงสี่ ตัว ที่เรามีการอัลตราซาวด์ดูระบบ อวัยวะภายในก็พบว่าบางตัวก็เริ่มมีก้อนนิ่วแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นผมบอกให้เห็นว่าอาหารที่เขากินตอนอยู่ตามตึกเนี่ยมันเป็นอาหารที่
ไม่ถูกสุด ไม่ถูกสุข
ไม่ส่งผลดีต่อสุขภาพเขา
ไม่ถูกสุขลักษณะ
อะไรนะครับ
ไม่ถูกสุขลักษณะ
ก็ใช่ก็ไม่ถูกสุขลักษณะด้วยนะครับอาจจะมีการปนเปื้อนอะไรต่างๆพวกนี้มาด้วย นะครับเพราะฉะนั้น ก็ถือว่าถือว่าเราอาศัยการเรียนรู้ หรือการปรับตัวของลิงที่เร็วเนี่ยมาเป็นโอกาสสำคัญในการที่จะปรับเรื่องอาหาร นะครับแล้วก็จะเห็นว่า ตัวพวกนี้เองเนี่ย จะไม่มีลิงตัวไหนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวหรือ ปราดเปรียวหรือหวาดระแวงอะไรเลยเพราะว่า เมื่อไหร่ที่เขาอยู่ในสถานที่ที่เขารู้สึกปลอดภัยผ่อนคลาย นะครับมีอาหารที่เพียงพอพฤติกรรมก้าวร้าวที่ทำทำร้ายด้วยกันเองก็จะไม่มี
แล้วแล้วเห็นว่า รอบแรกอ่ะจับหัวโจกไอ้แหว่งมา
โอ้ไอแหว่งนี้
อยู่ที่ที่แคร์
ก็ คนละตัวครับเวลามาอยู่ในนี่เหมือนคนละตัว
อ่า
เพราะไอแหว่งมาอยู่ที่นี่เนี่ยเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมาก
ถ้าอยู่ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยกัดน้องๆนะครับแต่มาที่นี่น้องๆไม่มีบาดแผลใหม่ๆเลย
อือหือ อืม ก็คือตอนอยู่ข้างนอกนี่ขโมยของกัดเขา
ขโมยของกัดนะครับดูดู
อืม
อิทธิพล
พอเข้ามาอยู่ในนี่ก็เขาก็อยู่อย่างสงบ
อือหือเรียบร้อย
นะครับเรียบร้อยแล้วก็ที่สำคัญก็คือคุณป้าเชอรี่
อ่าฮะ
คุณป้าเชอรี่ที่เป็นเจ้าของร้านที่เจ้าแหว่งมามาฉก กางเกงใน
อ่าฮะ
นะครับเมื่อเช้าท่านก็มามอบดอกไม้ขอบคุณ
อืม
อ่าฮะ
นะครับแล้วก็ท่านก็เอาเงินที่ที่ประชาชนหลายคนลงขันกันเป็นค่าหัว เจ้าฉกเนี่ยจำนวนห้าร้อยบาท
อ่าฮะ
นะครับจะมามอบให้นะครับซึ่งซึ่งซึ่งทางเจ้าหน้าที่ทางเทศบาลก็ไม่ได้รับอะไรก็ขอ
อืม อืม
ขอมาเป็นเรื่องอาหารลิงอะไรต่างๆพวกนี้แล้วกันแต่ก็ถือว่าเป็นมุมที่น่ารักเป็นมุมที่น่ารักของป้าเชอรี่แล้วก็ชาวบ้านที่
อ่า อืม อ่าฮะ
ที่มีการ มีการสร้างแรงจูงใจซึ่งจริงๆเราก็ตั้งใจในการดำเนินการให้อยู่แล้ว
อ่า อ่า
นะครับท่าน
ก็คือถือว่าปราบไอ้แหว่งได้สำเร็จไป
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นเป็นหนึ่งในสตอรี่ที่น่ารักในระหว่างที่
อ่า
มีการดำเนินการเคลื่อนย้ายลิงเหล่านี้นะครับก็ถือว่าเป็นสตอรี่
อืมอืม
เป็นมุมเล็ก
เป็นมุมเล็กๆที่มีรอยยิ้มของคนที่เขาเดือดร้อนมานาน
อืม อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาพหรือแววตาของประชาชนที่เดือดร้อนเนี่ยมัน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 ตราตรึงอยู่ในในใน
มัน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 ส่งออกมา
ใช่มันส่งมาแล้วมันตราตรึงอยู่ในเจ้าหน้าที่ทุกคนนะครับทำให้เราเกิดความมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจ ที่จะจัดการปัญหานั้นให้เร็วที่สุด
แล้วแล้วมันอยู่ไหนนะครับ
เอาแหว่งรู้สึกจะอยู่ตรงภูแคหรือเปล่า
ไม่อยู่นี่อยู่นี่ครับ
เข้ามาอยู่ในนี้ครับ
อยู่ในนี้ครับไอ้แหวงอยู่นี่
อ๋อเห็น ล็อตแรกนี่ไปอยู่ที่ภูแค
ไม่ไม่ใช่ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดตัวอยู่นี่ เดี๋ยวให้หมอให้หมอเรียกไอ้แหวงมามาคุยกัน
<laughs> ไม่ได้อาจจะเรียกมันไม่ถูก
ต้องให้เจ๊เจ๊เรียก เจ๊คุ้นเคย
หัวโจกใช่ไหมคะ
หัวโจกใช่ไอ้นี่มัน
ใช่ จะกินเมื่อไหร่ก็ได้กิน
อ่า ก็ข้างมันเบียดครับ
อ่า อ่าดูเอาดูลูกอ่าดูถอยหน่อยถอยหน่อยกำลังจะดูดละ
คือถ้ามีอาหารครบลิงมันก็ไม่ไปไหนหรอกครับ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ใช่ครับ
ใช่ครับถ้ามันมีแหล่งอาหารให้มันกิน
อาวุธ
ใช่ครับ
ครบถ้วน
ไม่แน่ใจว่ารักษาอะไร
เป็นระบบเปิดก็ไม่หนี <laughs> ถ้ามีของกินนะแต่ก็ต้องให้มันอยู่แบบคุ้นชินก่อนแบบนก
ใช่ใช่ใช่
ถ้าคนนี้ตามันตาบอดเหรอคะ
นกนกที่อยู่ในกรง ที่พออยู่กับเราเป็นสักสิบปีมันก็เชื่องปล่อยก็ปล่อยบินได้
อ่าอ่าดูด
ได้
แต่ถ้า
น้ำแล้วดูดน้ำแล้วดูดน้ำแล้ว
ได้ได้ได้พี่ยังอยู่ใน
อ่าแต่ถ้ามันมี ถ้ามีที่ที่กินที่แบบมันก็ไม่ไปไหน
ใช่ใช่ใช่ ได้เดี๋ยวถ้าเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพี่อาจจะเลยเข้าไปในในโรงพัก โอเคได้ได้
ลิงบอกไม่ได้ต้องการอะไรเลยไม่ต้องการอะไรมาก แค่ที่ซุกหัวนอน
บอกไม่ได้หรอกจับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่
ร่มเงา
<laughs> จับไม่ได้ไล่ไม่ทันไม่มีทางอ่ะ
มีของกิน กินอย่างละไม่เท่าไหร่หรอก
ร้อน ร้อนมันยังไม่ไม่นั่นเลย
ใช่โหลุงนี่ลิงบอกลุงนี่มาตั้งนานแล้ว <laughs> ไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆไม่ต้อง
ไม่ต้องหวัดระแวง
อ่า เห็นเห็นลิงเป็นโจรไปได้ ว้าว อันนี้ลิงก็
มันไม่เหมือนคนแหละมันหิวมันก็รักวิ่งชิงปล้น
กินน้ำให้ดูหน่อย
ไปว่ามันไม่ได้มันมันหิวมันก็รักวิ่งชิงปล้นเหมือนคนแหละ
นี่นี่นะพี่กำลังกินเลยพี่ พี่กำลังกินเลยนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะกำลังกินเลย
เออ
ตอนนี้นะครับเจ้าที่อุทยานนะครับก็ได้ให้คำตอบว่าแต่ละกรงนะครับก็ กินพื้นที่ประมาณกรงละ กรงละกรงละงานครึ่งได้ครับตรงนี้น่าจะสองงานนะครับกรงหนึ่งก็จะได้ประมาณถึงสามร้อยตัวได้นะครับทั้งหมดรวมนี่ ใน episode แรกนะครับก็จะได้รวมประมาณ หนึ่งพัน ตัวนะครับแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าณณตรงนั้นนะตรงศาลพระกาฬตรงโรงแรมเอเชีย เราจะจับได้มากน้อยแค่ไหนแล้วก็ นี่เขากำลังทำหมันเลย
ฉีดยาสลบ
แล้วทำหมัน
ข้างใน แต่วันไหนทำแล้วก็จะไม่ต้องทำ
จับแขนให้หลังดิ จับแขนนายให้หลังแล้วก็ติดคอ
แค่หนึ่ง
นี่นี่ยังเจ็บ
ทำปีที่แล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่าไปกัดนิ้วน้อง กัดนิ้วพี่ดอนกัดนิ้วพี่ดอนแทน
อุ้ยตกใจ ตกใจ
ยกไปได้ไขว้ไขว้แขนไขว้หลัง จับมันล็อกอ่าจับคอโอเค อ่าโอเค
ข้างในถ่ายได้ไหมครับ
ได้ครับเข้าไปได้ครับ
ขออนุญาต เพจครับเพจหมาจนตรอก
อะไรนะ
เพจหมาจนตรอก
อ๋อโอเคอ่ะค่อยๆเข้าไปดูนะ
ได้ครับขอบคุณครับขออนุญาตนะครับ
อย่างเงี้ยก็เป็น สี่จุดสอง เอาโคนก่อนได้ไหมคะ
อ๋อต้องโกนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ตรงไหนทำ ตรงไหนทำ
ก็จะเป็น station station
ตอนนี้เพจ หมาจนตรอกนะครับ อยู่ที่สถานีตำรวจนะครับท่าหินนะฮะ ตอนนี้เสียงจะแหบแล้วนะ เป็นพื้นที่สถานพักพิงลิงโพเก้าต้นนะฮะ ก็ค่อนข้างใหญ่นะครับประมาณ หนึ่งไร่ได้นะครับในส่วนที่พร้อมที่จะรองรับลิงนะฮะเพราะว่าเป็นระบบปิดเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อยังเป็นระบบเปิดเปิดอยู่นะฮะ ยังมีอีกสองจุดนะครับที่คาดว่าน่าจะทำเป็นสถานพักลิงพิงลิงเช่นกันนะครับ แต่ตรงนี้ยังเป็นระบบ เปิดอยู่นะฮะ ยังไม่สามารถ กักลิงได้นะครับ ตอนนี้มีการเปิดใช้แค่บริเวณจุดเดียวนะฮะ คือรองรับลิงได้ เป็นการทดลองงานตามข่าว ยี่สิบเจ็ด ตัวนะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ ยังไม่มีการเปิดใช้นะฮะ พร้อมรับลิงนะครับตอนนี้วันนี้วันที่วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็ ตรงนี้เป็นจุดทดลองทดสอบ แผนงานของเรานะครับเพจหมาจนตอกที่เดินทางมาที่นี่นะครับก็จะมายื่นข้อเสนอแผนงานนะครับในการ เนี่ยครับ กักลิงนะฮะ แยกเพศนะครับ โดยไม่ต้องการไม่ต้องทำหมันอย่างใดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระบบปิดนะครับไม่มีออกออกมาไม่ได้นะครับเนี่ยเอาง่ายๆเลยนะฮะจากฝั่งนี้นะฮะ เป็นลิง ที่ ลบลิงแสมที่จับมาจากศาลพระการลพบุรีนะครับในพื้นที่ ที่เป็นเพศ ผู้ แล้วฝั่งนี้ ก็เป็นเพศเมีย เท่านั้นเลยฮะ มันก็จะไม่เกิดการผสมพันธุ์นะครับ สมมติว่าลิงบริเวณนี้ รองรับสัก หนึ่งร้อย ตัวสมมุติก่อนนะครับ เพศเมีย หนึ่งร้อยตัว ไม่ต้องทำหมันใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าไม่มีลิงตัวผู้ลิงตัวผู้อยู่ฝั่งนี้แต่ถ้าสมมติเราคิดว่ามันจะผิดธรรมชาติใดๆก็ตาม เราสามารถนำลิงตัวผู้จากฝั่งนี้มาไว้ฝั่งนี้ได้แต่ลิงตัวผู้ทั้งสิบตัวนั้นต้องทำหมัน ทำหมันแค่สิบตัวไม่ต้องทำหมันทั้งหนึ่งร้อยสิบตัวใดๆนะครับ นี่คือแผนงานที่เพจหมาจนตอกเดินทางมาที่นี่เพื่อจะนำเสนอแผนงานว่า การทำหมัน ลิง ด้วยงบประมาณ สมมุติว่า ตัวละห้าร้อยบาทค่าใช้จ่าย ลิงลพบุรีมีทั้งหมด หนึ่งหมื่น ตัวเงินงบประมาณทั้งหมดจะเป็นทั้งสิ้นห้าล้านบาทแต่ถ้าเราทำการแยกเพศแค่นี้ นะครับไม่ต้อง ไม่ต้องทำหมันเลยห้าล้านบาทเท่ากับศูนย์ แต่ถ้าเรา ตรงนี้หนึ่งร้อยตัวลิงเพศเมีย เราจะเอาลิงเพศผู้ จากฝั่งนี้มาฝั่งนี้เราทำแค่สิบตัว ตัวละห้าร้อย ก็ตก ห้าพัน บาท จากเดิมห้าล้านที่จะทำหมันลิงทั้งหมด หนึ่งหมื่น ตัวนะครับ ห้าพัน บาท ทำเฉพาะเพศผู้ที่จะย้ายมาตรงนี้ดังนั้นคือ เอ่อไม่จำเป็นว่า ต้องทำหมันทุกตัว หรือ ทำหมันไปเพื่ออะไรทำหมัน แยกเพศแค่นี้ก็ไม่ต้องทำหมันแล้วครับ นี่คือเหตุที่เพจหมาจนตอกเดินทางมาที่นี่เพื่อจะนำเสนอแผนงานกับทางผู้ว่าหรือทางนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับ เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการ ในการดำเนินการแก้ไขปัญหา การเพิ่มจำนวนประชากรลิงลพบุรีนะครับ แล้วก็ลิงแต่ละตัวมีอายุมากสุดตามข้อมูลวิกิพีเดียก็ อายุได้ถึงสามสิบแปดปีนะครับ ระยะเวลาตั้งครรภ์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสองวัน ก็ประมาณห้าเดือนเศษ กว่าลิงแต่ละตัวจะออกมานะครับ วันนี้ก็เดินทางมาที่นี่เพื่อที่ว่าจะนำเสนอแผนงาน ต่อท่านผู้ว่าหรือท่าน นายกเทศมนตรีนะครับว่าไม่มีความจำเป็นใดๆเลยที่จะต้อง ทำหมันลิงนะครับ เพราะสุดท้ายทำหมันก็เท่านั้นครับ เพจหมาจนตอก ยี่สิบเจ็ด แผนงานดังกล่าวนะครับ ได้มีการทดลองปฏิบัติจริงแล้วนะครับที่ ศูนย์ ธรรมรักษ์นิเวศสองนะครับ ดงดินแดงหนองม่วงนะครับลพบุรีนะครับของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะครับที่นั่นมี Dog City นะครับเป็นโครงการรับ อุปการะ สุนัขจรจัด ของ ลูกศิษย์ลูกหาที่มีปัญหาเรื่องโดนสัตว์ จรจัดนะครับ ในพื้นที่นะครับก็ส่งมานะครับแล้วก็ ทางเพจหมาจนตอกนะครับได้นำเสนอแผนงาน ต่อหลวงพ่ออลงกตเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ สอง นะครับ นำเสนอแผนงานนะครับด้วยตัวเองนะครับที่ศูนย์ธรรมรักษ์นิเวศสองนะครับ ว่าเออเนี่ยสถานพักพิง Dog City เนี่ย ถ้าเราทำการเป็นสองสถานพักพิงแยกเพศเพศผู้กับเพศเมียก็จะไม่มีการทำหมันนะครับแล้วก็ทาง หลวงพ่อก็ได้สั่งการนะครับอันนี้ ไม่ได้นำเสนอเองนะครับหรือว่าแต่เห็น แต่เห็นว่าหลวงพ่อทำตามคำแนะนำของเรานะครับว่าถ้าทำแบบเนี้ย มันก็จะไม่ต้องทำหมันเลยแล้วก็ ไม่มีเสียรายจ่ายนะครับแล้วก็ทำทาง Dog City นะครับก็ได้ทำสถานพักพิงเพิ่มมาอีกหลายๆจุดนะครับแล้วก็จุดที่มีป้าย Dog City เนี่ย สองแห่ง ตรงนั้นนะครับก็ทำ ทำตามที่ทางเพจทางออก อ่าเพจหมาจนตอกแนะนำไปนะครับก็คือว่า แยกเพศ เท่านั้นเองครับ สถานพักพิงที่หนึ่งรั้วรั้วหนึ่งเพศผู้ และอีกรั้วหนึ่งเพศเมีย ทีนี้มันก็จะไม่เกิดการผสมพันธุ์ไม่เกิดจำนวนประชากรเนี่ยครับลิงนี่คือลิงตัวผู้นะครับ เนี่ย ลิงฝั่งนี้เป็นตัวผู้นะครับ และด้านนอกเป็นตัวเมีย ทีนี้ ลิงก็ไม่สามารถจะ ข้ามฝั่งได้ ด้านนี้เฉพาะเพศผู้ด้านนี้เฉพาะ นะครับที่ Dog City ของหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุนะครับที่หนองม่วงเป็นทางตอนเหนือของลพบุรีนะครับ ทดลองปฏิบัติจริงแล้วนะครับไม่ใช่เพียงแค่ทฤษฎี นะครับ ฝั่งนี้เพศผู้ฝั่งนี้เพศเมีย แค่นี้ก็ไม่ต้องทำหมันแล้วครับงบประมาณห้าล้านบาทนี่เอาไปทำอย่างอื่นแล้วงบประมาณห้าล้านบาทไปทำอะไร เอาไปปลูกกล้วยครับ ปลูกกล้วย ถั่ว ปลูกข้าวทำข้าวจี่อะไรก็ตามแต่นะครับทุกอย่างใช้เวลาไม่เกิน สามถึงหก เดือน แล้ว ทางสถานพักพิงก็จะมีอาหาร เลี้ยงดูลิงเหล่านี้ไปตลอด จนเขาสิ้นอายุขัย นะครับลิงมีอายุได้ถึงสามสิบแปดปีนะครับมากที่สุด นะครับแล้วก็ ไม่ต้องแบบว่าเบิกงบประมาณเพื่อไปซื้อมาเลี้ยงอาหารนะครับไม่งั้นเบิกงบประมาณก็จะนี่คือวิธีแผนงานที่จะทำให้ ประหยัดงบประมาณนะครับ นี่ก็เพจทางเพจหมาจนตรอกก็เดินทาง ตั้งใจจะเดินทางมาแนะนำนะครับทาง ผู้ว่าราชการจังหวัด ลพบุรีนะครับแล้วก็นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีนะครับที่รับผิดชอบปัญหา นี้โดยตรงนะครับ โอเคครับเพจหมาจนตรอกวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา บ่ายโมงตรงนะครับ ตัวตึกก็ไม่ได้เก่ามาก
ไม่เก่าหรอก
แต่ว่ามันเหมือนแบบมันเป็นพวกคราบ คราบ
นู่นน่ะแถวนู้นน่ะ แถวที่โอวันนี้น่ะแถวหน้าหน้าสารการลงมาน่ะไม่ค่อยมีร้านหรอก
อืม
ขายอะไรก็ไม่ได้
เห็นตอนที่มันที่เขาจุดพลุอ่ะจุดพลุแล้วก็เลี้ยงโต๊ะจีนลิงโอ้ยสนุกสนาน แต่ปีหนึ่งจะมีสักครั้งสองครั้ง ต้องเอาอย่างนั้นนะต้องจับวันนั้นน่ะเนาะ เลี้ยงเยอะขนาดนั้นน่ะโต๊ะจีนอ่ะ
ใช่
เลี้ยงแบบโต๊ะจีนไปเลย
หวานแหเลยง่ายๆเลย
แม่นครับ เลี้ยงแบบโต๊ะจีนแล้วก็
เนาะพอมาลงปั๊บเอาเลยเนาะ
แม่นครับ
ได้เป็นร้อยเลย
วันนั้นก็เหมายาคูเลย <laughs> ยาคูนี่แทบจะอันดับสองเลยนะของของโปรดลิงเนี่ย
ของพวกเขา
ข้าวจี่แตงโม